วันนี้เราได้เป็นพยานประวัติศาสตร์ ขอเชิญดร.อีลิลี่ขึ้นเวทีตามผลการวิจัยของดร.อีลิลี่ผลลัพธ์จากอุตสาหกรรมการเลี้ยงวัวนมของจีนได้รับความก้าวหน้าที่ไม่เคยมีมาก่อนก้าวสำคัญของยุคสมัย ในที่สุดฉันก็สามารถยืนบนเวทีนี้เหมือนอาจารย์ได้แล้วเหมือนกับอาจารย์ ศึกษาวิธีทำให้วัวนมมีความสุขเป็นความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเราทุกคนในฐานะผู้เลี้ยงสัตว์ ทุกก้าวที่เราก้าวไปในตอนนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เกิดอะไรขึ้น ไอเด็กนั่นยังยืนงงอยู่ทำไมรีบทาแก้มสีชมพูซะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เธอเมาหลับไปแล้วใช่ไหมวันนี้เป็นวันสำคัญของคุณกูโยรากับทีมรับเจ้าบ่าวของเขากำลังจะมาถึงหน้าประตูแล้วฉันบอกเธอนะอินลีลีสินสอดก้อนโตที่บ้านเขาให้มาพอดีเลยยังนี่พนันให้ฉันถ้ากล้าจะเล่นลูกเล่นกับฉันดูสิฉันจะทำขาเธอหัก เกิดอะไรขึ้น ฉันนี่ข้ามมิติแล้วสินะ ยังชนเข้ากับ บทละครบีบให้แต่งงานช่างน้ำเน่าเหลือเกิน กู้หยวนรานมาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆที่เป็นคนในหมู่บ้านคนแรกที่มีรายได้หลักหมื่นดูดีจริงๆเด็กสาวบ้านหยินนี่โชคดีจริงๆเหมือนก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จในชั่วข้ามคืนใช่แล้วคาลิลลี่ฉัน ฉันบอกเธอแล้วฉันไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานนี้ เธอทำให้ฉันผิดหวัง ฉันผิดแล้วนะ หน้าของเธอฉันเลือกเองไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาทำร้ายได้ ฉันบอกคุณแล้วคุณเป็นหนี้การพนันคุณเอาฉันไปใช้หนี้นี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายคุณรู้ไหม แบบนี้ ให้เวลาฉันสามวัน ฉันจะคืนให้พวกคุณเป็นสองเท่าถ้าฉันทำไม่ได้ฉันหยินลี่ลี่แต่งงานกับไก่ก็ต้องตามไก่แต่งงานกับสุนัขก็ต้องตามสุนัขไม่มีคำพูดอื่นใดฉันมีเหตุผลอะไรจะเชื่อเธอยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยเราสองคนก็แต่งงานกันไม่ได้อยู่ดีถ้าฉันทำไม่ได้ฉันยินดีที่จะยอมแต่งงานกับเธอการค้าขายแบบนี้ไม่ขาดทุนใช่ไหม ตกลง ฉันสัญญากับคุณ แต่สามวันนี้ คุณต้องอยู่ที่บ้านฉัน โชคดีจริงๆ ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในเวลานี้ ถ้าใช้เทคนิคเลี้ยงวัวที่มีอยู่ตอนนี้ น่าจะได้รับจดหมายแสดงเจตจำนงรับงานเงินเดือนสูง พอดีเลยที่ทำให้ไพ่ในมือของเจ้าของเดิมดีขึ้น ปี เก้าสิบเก้า ก็แล้ว ก็รับรู้ถึงความสำคัญของเทคโนโลยีแล้ว แต่แน่นอน ยังไม่ถึงระดับของปี สองพันยี่สิบห้า แผนการที่ล้ำยุคนี้ คือก้าวสำคัญที่ดีที่สุดของฉัน และเป็นประวัติย่อเดียวของฉัน เด็กหญิงเราในบริษัทกำลังรับสมัครนักวิจัย ไม่ใช่นักเขียนนวนิยาย สูตรและทฤษฎีที่เขียนไว้ข้างบนนี้ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม ก็แค่ อย่าแค่ดูแต่ทฤษฎีเท่านั้น วัวตัวหนึ่งกินอาหารวันละหลายสิบกิโลกรัม ทั้งหมดถูกหั่นเป็นเส้นยาวเท่ากับนิ้วก้อย นี่มันไม่ใช่การเลี้ยงวัวเลยนะ คนยังไม่ยุ่งยากขนาดนี้เลย ถ้าไม่เชื่อพวกคุณก็แล้วแต่เลย ผมรู้ว่าพวกเรารุ่นสู่รุ่น มีวิธีเลี้ยงวัวที่ล้ำค่า แต่การให้โภชนาการเสริมกับวัวนม และการจัดการอย่างสะดวกสบาย จริงๆแล้วช่วยให้คุณภาพของวัวนมดีขึ้น และผลผลิตก็เห็นผล ลองทำดูสิ ภายหลังค่อยมาคุยเรื่องความร่วมมือกันก็ได้ รอให้คุณหวังมาแล้วกัน ให้เขาตัดสินใจเองเถอะ อาจารย์ คุณหวังมาแล้ว เด็กสาวคนนี้นำเสนอแผนการที่กล้าหาญมาเพื่อสมัครงาน ดูสิ ฉันกลับมาเจอที่นี่ได้แล้ว เห็นไหม อาจารย์หวังที่ดูอ่อนกว่าสิบปี เยี่ยมมาก สาวน้อย แผนนี้เป็นฝีมือคุณเองหรือเปล่า นี่คือผมกับคุณ และกับบรรดาอาจารย์รุ่นก่อนๆที่ร่วมกันวิจัยออกมา ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ฉันและผู้ใหญ่คนหนึ่งร่วมกันค้นคว้าออกมา เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง กรุณามาที่ฟาร์มของเรา เพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคพิเศษ รับผิดชอบโครงการนี้โดยเฉพาะ ดี อ้อคุณครูหวัง จริงๆแล้วฉันเจอปัญหาบางอย่าง ฉันต้องการเงินจำนวนมาก และมีเวลาแค่สามวันเท่านั้น ฉันจะทำได้ไหม ขอเบิกล่วงหน้าเป็นเงินเดือนก่อนได้ไหม เงินไม่ใช่ปัญหา ฉันยังสามารถให้เงินช่วยเหลือในการตั้งตัวได้ จริงๆนะ ใช่ เดี๋ยวฉันเขียนโน้ตให้เลย เดี๋ยวไปที่ฝ่ายการเงินเดี๋ยวนี้เลย คุณวิศวกระหว่างไปทำธุระต่างประเทศมา จะกลับมาอีกสองวัน อีกสองวันหลังจากนั้น คุณก็มาแจ้งเข้างานรับเงินได้ ดีจัง น่ารักจริงๆ พึ่งแผนเดียว เงินเดือนหนึ่งปีมีถึงสองหมื่นใครว่ามันไม่ใช่ล่ะ ตอนนี้กลายเป็นคนมีเงินล้านแล้ว ใช่เลย เพื่อนรอก่อน คุณหมายถึงเด็กสาวเมื่อกี้ใช่ไหม เงินเดือนปีละสองหมื่นหยวน ใช่ครับ ข้าคุณคือ เด็กคนนี้จะขโมยของในบ้าน ออกไปขายได้ยังไง ไม่ได้ฉันต้องไปหาผู้บังคับบัญชาของพวกคุณ ผู้นำ แผนนี้จริงๆแล้วเป็นความคิดของฉัน ลี่ลี่เด็กคนนี้ฟังฉันพูดทุกวัน เธอจำได้ดี ก็เลยเขียนออกมาได้ เธอยังเด็กอยู่ จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งร่วมกันวิจัยออกมา ฉันบอกพวกเธอไปกี่ครั้งแล้วหญ้าที่ใช้เลี้ยงวัวนี้ต้องสดใหม่เสมอ นี่มันเข้าใจยากจริงๆ ไม่คิดว่าเขาจะเลี้ยงวัวด้วย คุณอยากเลี้ยงวัวให้ดีใช่ไหม แค่ให้พวกมันกินหญ้าอย่างเดียว ก็ไม่ได้นะ สิ่งสำคัญคือ ต้องเน้นเรื่องโภชนาการที่สมดุล นอกจากนี้ทำให้หนูหนูรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ก็สำคัญมาก เช่นว่าอาจจะเปิดเพลงให้มันฟัง แล้วก็ตัดเล็บเท้าหรืออะไรแบบนี้ คุณกำลังสอนให้ฉันทำงานอยู่เหรอ ช่วยหน่อยเถอะ ตอนนี้ฉันเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคพิเศษ เออใช่แล้ว อย่าลืมนำอาหารสัตว์นี้ไป ไปให้วัวกินด้วย แล้วก็ต้องให้วัวนอนหลับให้ครบสิบสี่ชั่วโมง งั้นฉันก็กินอาหารวัวนี่แหละ ตอบถูก แต่เราไม่มีรางวัล จำไว้ว่าต้องทำตามสูตรนี้ ไปให้อาหารวัวนะ คุณพูดว่าอะไร เงินเดือนของฉันถูกหวังซูเฟินเอาไปหมดแล้ว ฉันบอกพวกคุณนะ ฉันได้งานดีในเมืองแล้ว เงินเดือนปีหนึ่งถึงสองหมื่นหยวนเลย หลบหน่อยหลบหน่อย ใช่วางไว้ตรงนั้น ช้าๆหน่อยช้าๆ รีบเอาเงินเดือนคืนฉันมา แกนี่มันเด็กดื้อพูดอะไรไร้สาระ นั่นมันเงินเดือนของฉันชัดๆ ทำไมยังมาขโมยอีก ฉันทำงานหนักเลี้ยงดูเธอมา ยังหาคู่ที่มีเงินล้านให้เธอแต่งงาน เธอก็ตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ เธอนี่ช่างไม่รู้คุณบ้างเลย ลี่ลี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ พ่อของหยินลี่ลี่กลับมาแล้ว ครั้งนี้มีเรื่องสนุกให้ดูแล้ว คนคนนี้จริงๆแล้วคือพ่อของฉัน เขาน่าจะอยู่ข้างฉันนะ พี่ชายกลับมาแล้วเหรอ ช่วยดูแลลิลลี่หน่อย เธอเห็นว่าฉันหางานดีได้ เลยใส่ร้ายว่าฉันขโมยเงินเดือนเธอ ฉันฉันทนไม่ไหวแล้ว คุณฉันตั้งแต่เด็กสอนคุณอย่างไร เพื่อเงินนิดหน่อย คุณยังกล้าหมายร้ายตัวเองด้วย เราตระกูลหยินของเราถูกคุณทำให้เสื่อมเสียหน้าตาแล้ว ไม่มีพ่อคนไหนทำแบบนี้หรอก คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณแค่ลงมือทำร้ายฉัน คุณรู้ไหม เธอทำทุกอย่างเพื่อใช้หนี้พนัน เธอบังคับให้ฉันแต่งงานกับคนที่ฉันไม่รู้จัก ไม่มี หยุด ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ เพื่อเงินถึงกับกล้าหลอกลวงแม้แต่ป้าของตัวเอง ทั้งยังใส่ร้าย ดูสิฟังสิ นั่นเป็นเพราะเธอเพื่อความดีของตัวเอง ถ้าเธอไม่รู้สึกขอบคุณก็ไม่เป็นไร ยังตอบแทนด้วยความแค้น ฉันจะฆ่าคุณ คุณลองดู ลุงหยิน คุณเพิ่งกลับมาจากข้างนอก เรื่องยังไม่เคลียร์เลย จะทำอะไรลวกๆไม่ได้หรอก โยหยาน เธอมาพอดีเลย ดูสิว่าเธอทำอะไรเพื่อเลิกมั่น เธอสามารถแต่งเรื่องโกหกได้ทุกอย่าง ยู่อวีเธอต้องช่วยฉันตัดสินใจนะ ลีลีเด็กคนนี้ถูกเงินครอบงำใจไปแล้ว เธอ ไอ้อูคุณอยู่ข้างนอกหลายปีแล้วใช่ไหม กลัวสมองจะสับสนใช่ไหม เธอหวังซูเฟินเป็นใครกัน ในหมู่บ้านไม่มีใครไม่รู้ คำพูดของเธอก็เชื่อด้วยใช่ไหม สามวันที่แล้ว ลีลี่พนันกับฉัน ว่าในสามวันจะใช้หนี้หมด เงินที่ป้าของเธอยืมฉันไป เพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้โม้ สูตรนี้ก็ให้ฉันด้วย นี่คือความมั่นใจของฉัน และเป็นคำรับประกันของฉัน ตัวอักษรทุกตัวบนนี้ เป็นลิลลี่ที่บ้านฉันเอง นั่งเฝ้าจนเช้าทั้งคืน เขียนทีละตัวอักษร เธอยังอธิบายให้ฉันฟังด้วย อาหารเหล่านี้แต่ละชนิดมีหน้าที่อะไรบ้าง แป้งในสารแห้ง ต้องมีสัดส่วนเท่าไหร่ ถึงจะได้ผลดีที่สุด เธอยังสอนฉันด้วยว่าจะทำกับข้าวแปดอย่างกับซุปหนึ่งอย่างให้วัวได้อย่างไร ขูดเล็บเก่า วัวน้อยไม่สามารถกินอาหารเม็ดอย่างเดียวได้ ต้องฟังเพลงด้วย เคยเห็นอันนี้ไหม ปกติแล้วต้องให้วัวน้อย รู้ไหมว่าเขาซ่อมรองเท้าได้ พวกเขารู้จักหวังซูเฟินไหม อย่าเชื่อเขาเลย เขาเป็นพวกเดียวกับหยินลี่ลี่ คนในโรงงานสามารถเป็นพยานให้ฉันได้ เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทาง คุณบอกพวกเราหน่อย ฉันใช่หรือไม่ใช่คนโรงงานของพวกคุณ ใช่แน่นอน ได้ยินไหม คนในโรงงานทั้งหมดเป็นพยานให้ฉัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตอนนี้คุณมีอะไรจะพูดไหม อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องมือช่างร้านอาหารทั่วไป พี่สาวฉันในที่สุดก็เจอคุณแล้ว ฉันนี่แทนโรงงานของเรา มาเพื่อส่งสัญญาจ้างงานให้คุณโดยเฉพาะ ช่วยดูหน่อยนะ เห็นไหมมีเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ยูลี่ลี่เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ลี่ลี่นี่คือหนังสือแต่งตั้ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคพิเศษของเรา คุณเห็นไหม อาจารย์หวังผมบอกคุณนะ เธอเป็นแค่คนหลอกลวง คนแบบเธอ ก็เหมือนกับสร้อยคอของเธอนั่นแหละปลอม ลองถามเธอเรื่องเทคนิคดู ดูสิว่าเธอตอบได้ไหม งั้นฉันจะถามข้อที่ง่ายกว่า ในแผนงาน อัตราส่วนผสมของอาหารสัตว์แต่ละชนิดเป็นเท่าไหร่ ก็คือ ก็คือ พูดสิ อืม คุณเป็นผู้หญิงใจร้อน เกือบจะหลอกพวกเราได้หมดเลย พาเธอไปที่สถานีตำรวจ เดิมพันสามวันครบกำหนดแล้ว คุณได้พิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถ มีค่ามากกว่านี้ที่เธอติดฉันเยอะ ดังนั้นเราก็เคลียร์หนี้กันเรียบร้อยแล้ว การมั่นถูกยกเลิกหนี้ส่วนตัวของเราเคลียร์กันแล้ว แต่เรายังมีหนี้กับยุคสมัยนี้อีก ที่ยังไม่ได้ชำระ บิลที่ใหญ่กว่านี้ สูตรนี้ ฉันได้คุยกับอาจารย์หวังเรียบร้อยแล้ว จะเปิดเผยให้ฟรี ทำไมล่ะ ผมหวังว่าทั่วประเทศเกษตรกรเลี้ยงโคหลายล้านคน จะได้ใช้สูตรเลี้ยงโคที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพื่อเลี้ยงโคที่มีสุขภาพดีขึ้น ผลิตนมคุณภาพดีกว่าเดิม ฉันหวังว่าเราจะสามารถสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมของเราเอง เพื่อยกระดับมาตรฐานทั้งอุตสาหกรรม กับนมข้าวมือระดับนานาชาติ ข้อมือ ฉันเข้าใจแล้ว สิ่งที่คุณอยากทำไม่ใช่คนรวยหลักหมื่นของคนเดียว แต่ต้องการพาไปด้วยเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนับล้านนับแสนก้าวสู่ความมั่งคั่งด้วยกัน ยืนตรงด้วยความภาคภูมิใจด้วยกัน สหายชาวคอมมิวนิสต์จงเจริญ